ถ้าคุณกำลังเจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะ คุยกับใครสักคนแต่ไม่ได้คบสักที และคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันขยับไปข้างหน้า แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไง วันนี้ผมจะมาบอกวิธีคุยยังไง ให้มีโอกาสได้คบเป็นแฟนมากที่สุด อยากรู้ไหมทำไง เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ผมขอย้ำก่อนนะว่าดูให้ถึงข้อสุดท้ายนะ เพราะว่าข้อสุดท้ายอะสำคัญที่สุด และถ้าหากทำพลาดข้อสุดท้ายอะข้อ 1 ถึงข้อ 4 ไม่มีความหมายเลยนะ แต่ข้อ 1 กับข้อ 4 ก็สำคัญเหมือนกัน โอเค งั้นมาดูข้อ 1 กันครับ คือคุณต้องคุยอย่างสม่ำเสมอครับ ช่วงที่คุณคุยกันมาเนี่ย คุณคุยกันยังไง ก็ให้คุยแบบเดิมต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เพราะสิ่งสำคัญระหว่างช่วงของการคุยไปถึงแฟนเนี่ย ต้องอย่าให้ความเข้มข้นมัน drop ลงครับ เพราะถ้าหากมัน drop ลงเนี่ย มันขึ้นยากนะ หรือมันอาจจะจบเลยก็ได้นะ นึกออกปะความเข้มข้นเนี่ยสำคัญ รักษาระดับจนกว่าจะถึงคำว่าแฟนได้ และการคุยที่ดีเนี่ยครับ มันต้องเป็นการคุยที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวตนกันมากขึ้น ไม่ใช่แค่คุยกันไปเปล่าๆ เพราะถ้าคุยกันไปเปล่าๆ ทำอะไรอยู่กินข้าวยัง วันนี้ไปไหน มันไม่รู้จักอะไรกันเลย ความสัมพันธ์มันไม่ขยับ และเมื่อคุยแบบนั้นไปนานๆนะผมบอกเลยว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็จะเลิกคุยกันไป เพราะฉะนั้นการคุยที่ดีมันต้องเป็นการคุยที่เพิ่มดีกรีความสนุกมากขึ้นเรื่อยๆ และทำให้ตัวเราเนี่ยได้รู้จักนิสัยข้อดีข้อเสียซึ่งกันและกันได้มากขึ้นด้วย และข้อที่2ครับก็คือคุณต้องเจอกันให้บ่อยมากขึ้นครับ คุณต้องเข้าใจครับว่าความรักเนี่ยมันคืออารมณ์ การที่เราคุยกันอย่างเดียวเราไม่ได้เจอกันเนี่ยอารมณ์มันจะคงที่หรือไปทางต่ำลงเรื่อยๆ แต่การเจอกันเนี่ยมันทำให้อารมณ์เนี่ยมันขึ้นจุด peak นึกออกไหมพอมัน peak ปุ๊บเนี่ยกลับแยกย้ายไปไม่ได้เจอกัน มันก็จะ drop ลงมา เพราะฉะนั้นการเจอเนี่ยมันมีโอกาสทำให้ความสัมพันธ์ของคุณคืบหน้าไปได้เร็วขึ้นมากเลยครับ คุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ และข้อที่3ครับก็คือคุณต้องปฏิบัติต่อกันให้เหมือนแฟนครับ คุณยังไม่ต้องบอกนะว่าเป็นแฟนกันนะแต่การปฏิบัติตัวมันต้องไม่เหมือนคนปกติทั่วไป เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเรากำลังจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นไปเรื่อยๆนะ และคุณก็ค่อยๆดูแล take care กันไปอย่างเท่าๆกันในช่วงนี้ มันเป็นเหมือนการเสแสร้งครับ เสแสร้งว่าเป็นเหมือนแฟนกันจนได้เป็นแฟนจริงๆอะนึกออกปะคือก่อนที่คนเราจะเป็นแฟนกันเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่ามันต้องมีความรู้สึกเหมือนอยู่กับแฟนก่อนนะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่กับคนเนี้ยแล้วฉันรู้สึกว่าอบอุ่นนะเหมือนมีแฟนอะมันต้องเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้วเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ละถ้าหากคุณปฏิบัติแบบนั้นนะมันเป็นความรู้สึกที่พิเศษละและข้อ4ครับก็คือคุณอย่ารีบร้อนครับช่วงนี้ผมต้องบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ เพราะว่าคุณยังไม่เป็นแฟนกันนะมันยังอยู่ในเกมอยู่นะยังอยู่ในการเล่นเกมอยู่เลย ยังดึงเชิงกันไปดึงเชิงกันมาอยู่เลยอะสิ่งที่คุณต้องระวังใน step นี้คืออะไรรู้ไหมคือคุณต้องอย่าเผลอวิ่งเร็วกว่าเขา ถ้าหากนับว่าเส้นชัยคือคำว่าแฟนใช่ปะคุณวิ่งแต่เขายังเดินอยู่ตรงเนี้ยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าความรู้สึกของคุณอ่ะมันนำหน้าเขาไปแล้วซึ่งแน่นอนว่าความรู้สึกที่นำหน้าไปเนี่ยมันก่อให้เกิดอะไรบ้างหนึ่งเลยอ่ะคุณจะงี่เง่าใส่เขามากๆเลยทั้งที่เขายังไม่รู้สึกเท่าคุณคุณจะหึงหวงเขามากๆเลยทั้งที่เขายังไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราไม่เป็นอะไรกันนะเว้ยจะมาหึงหวงกันได้ยังไง นั่นจะเป็นการลดคะแนนคุณอย่างมาก ถ้าหากคุณเผลอเดินเกมไปเร็วกว่าเขา เพราะฉะนั้นอย่ารีบร้อนครับ ความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเดินไปพร้อมๆกัน ค่อยๆเดินไป ไปถึงเส้นชัยของคำว่าแฟนพร้อมกัน มันถึงจะไปได้แบบสวยๆ หลายคนตกม้าตายข้อนี้ครับ ก็ต้องระวัง ทีนี้มาถึงข้อที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือข้อ 5 อย่าเพิ่งให้เรื่องเซ็กกับคนที่ไม่ใช่แฟนครับ ข้อนี้สำคัญมากโดยเฉพาะผู้หญิง ผมบอกเลยครับว่าถ้าหากผู้ชายได้เรื่องเซ็กส์ไปแล้ว คุณมีโอกาสที่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 จะพังหมดเลยครับ ผมไม่บอกว่าผู้ชายทุกคนเป็นแบบนี้นะ แต่ส่วนมากมันเหมือนจะเป็นแบบนั้น เพราะผู้ชายที่ได้เรื่องเซ็กไปแล้วเนี่ย ส่วนมากเขาจะคิดว่า เฮ้ย ก็ได้แล้วนี่หว่า เราจะหาคำว่าแฟนมาผูกมัดตัวเองไปเพื่ออะไร แต่มันก็มีนะครับผู้ชายที่ได้เรื่องเซ็กก่อนคำว่าแฟน แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกับผู้หญิงคนนั้นนะแต่ว่ามันมีไม่เยอะครับ ซึ่งผมว่าคุณอย่าเสี่ยงเลย มันอาจจะไม่คุ้มต่อความรู้สึกของตัวเองที่ต้องเสียไป เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้คำว่าแฟน คุณเอาคำว่าแฟนมาให้ได้ก่อน แล้วถ้าคุณจะให้หรือไม่ให้ อันนั้นแล้วแต่คุณละ แต่ถ้าหากคุณให้เรื่องเซ็กไปก่อนคำว่าแฟน คุณมีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้คำว่าแฟนครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังข้อนี้ดีๆ และนี่แหละครับก็คือ 5 ข้อที่ทำให้คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาจากคำว่าคนคุยไปสู่คำว่าแฟนได้มากขึ้น ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดมันมีโอกาสสำเร็จ 50% เพราะอะไรถึง 50% รู้ไหมเพราะอีก 50% น่ะมันอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งไงว่าเขาจะอยากเป็นแฟนกับคุณหรือเปล่า มันจะมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างมากเลยครับที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่คุณไม่จำเป็นต้องไปคิดเยอะครับกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าไปคิดเยอะเนี่ยคงเครียดตาย คุณเอาเวลาที่ต้องไปคิดกังวลเรื่อง 50% ที่ควบคุมไม่ได้ มาคิดเรื่อง 50% ของคุณที่คุณควบคุมได้ดีกว่า นั่นแหละจะมีโอกาสทำให้คุณสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้มากขึ้น ขอให้คุณโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ